ถึงแล้วถึงปารีสเดินไปที่ ร้านหนึ่งร้านกินกาแฟแบบหนึ่ง
ใช่ขอพักนิดนึงเพราะพี่กิ๊ฟก็เพิ่งลงเครื่องหนูก็เพิ่งตื่นได้แป๊บนึงค่ะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวตอนประมาณ2 ทุ่มเราก็จะ
ใช่
get ready ที่จะไป
งาน
ดินเนอร์
ดินเนอร์ คืนนี้
sit down dinner คืนนี้ของ Longines
ใช่ค่ะ
สวยไหม
สวย
ปารีสอากาศดีมาก
ใช่
สุดๆ ดีสุดๆ อยากให้เมืองไทยอากาศแบบนี้บ้าง
ใช่ค่ะชิลมาก
แล้ว sit down คืนนี้เป็นงานอะไรครับพี่คริส
ก็เป็นงานของ Longines ค่ะ แล้วก็เขาเหมือน welcome ให้กับแขกทุกคนที่จะไปงาน Prix de Diane พรุ่งนี้
ใช่แล้วก็เป็นตัวแบบเหมือนแนะนำคอลเลกชันใหม่ของเขาด้วยว่ามีนาฬิกาอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็จะได้ไปดูกันค่ะ
ก็อย่างวันนี้ของคริสก็จะใส่ตัวที่เป็นตัวที่เขาจะ launch คืนนี้ก็คือเป็นหน้าปัดสีน้ำเงิน แล้วก็มีเพชรส่วนของมิ้นก็เหมือนกัน
การก็ลองเห็นแต่เป็นรุ่นแบบ
แต่ว่า เออไม่คืนนี้
อ่าใช่คืนนี้เราก็จะได้ดูกันว่ารายละเอียดเป็นยังไง
ไฟเขียวเราต้องรีบข้ามก่อน
เราต้องรีบข้ามนิดนึงนะคะ
อยากให้ดูบรรยากาศของปารีสอยากให้
เมืองเขาสวยอะหนูชอบมาก
อย่าชนนะอย่าชนกัน อากาศดีมาก
ใช่ค่ะ นี่เมื่อคืนพี่คริสออกจากกรุงเทพกี่โมง
ตี 1
Oh my god
ใช่ แล้วก็ไปเวียนไป4 ชั่วโมง ตอนอยู่ดูไบคือง่วงมาก
อ๋อ ง่วงมากจริงๆไปแล้วก็มานี่ต่อ
ก็มาถึงปุ๊บก็
หนึ่ง บ่ายสอง
ถึงบ่ายสองครึ่งแต่มิ้นท์อะมาจากไหนนะ
หนูมาจากนิวยอร์ก
นิวยอร์ก
คือแบบบินมาราธอนมากพี่
เออ
คือแบบว่าโอ้ เหนื่อยสุดๆเราก็เลยต้องไปหาอะไรจิบกินกันเพื่อพักเหนื่อยแป๊บนึงก่อนที่จะไปงาน ตอนนี้มันจะกี่โมง ก่อนนี้เดินเข้าอะลงเที่ยงครึ่ง กว่าจะได้ออกมาก็บ่ายโมง
เดินอะไรเนี่ย อ๋อถึงก่อนพี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเอง ไล่ๆกันก็มันมีอะไรเพราะนิวยอร์กอากาศ
เออ นี่ดูดิสวยขนาดเนี้ย
สวยมากค่ะ
สวยมาก อยากให้ดู
สวยมาก ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปกันนี่มาถ่ายรูปกัน
ขอเดิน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 เลยเดินหนึ่งสองสามก่อน สองสาม ก่อนเกิดก่อนเกิด
ก่อนเกิด ดูสิตากล้องแบบว่ามีธีมด้วยนะ
หนึ่งสอง
กอดด้วยเดินด้วยใช่ป่ะ
หนึ่งสองสาม
มาน้องเกิด เขิน โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาไลฟ์กันอีกทีตอนก่อนไปดินเนอร์อ๋อพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เลยโอเค
พรุ่งนี้เลย ก็เจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุก
แต่เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะว่า
ก็ฝากติดตามนะคะ เดี๋ยวคริสจะลงอินสตาแกรม
บ๊ายบายค่ะ